ในโลกที่ยังไงก็ด้วยนะคะ ก็กลับมาช่องนี้แล้ววันนี้ก็จะมาแจ้งนะคะ มาร์ทของเรานะคะมาตัวนี้เลย เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ มาดูกันเลย แต่พี่ต้องกดอันนี้ก่อนนะแล้วแป๊บนึง แป๊บนึงนี่มาร์ทใหม่นะคะ ทุกคนต้องดูกลับด้าน <laughs> โอเคเนาะ เห็นไหมมาร์ทใหม่ของเราโอ้โหสวยมากนะคะ อาจจะเป็นช่องหนึ่งนะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะก็อยากทำอ่ะนะ ก็คนมันอยากทำอ่ะ อย่ามาด่ากันเลยกูขอร้อง อย่ามาด่ากันเลยกูขอร้องแหละกูขี้เกียจตอบคำถาม ขี้เกียจตอบนะเว้ย แล้วก็เกมนี้ไม่สนใจไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ เอาก่อน โอเค ต้องรอไปอีก1 วันนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย แม่งทำนานมากบอกว่าไม่ใช่ทำนานหรอก คือแบบทำแบบ คือต้องรออีกวันหนึ่งกว่ามันจะว่าอันนี้ก่อนอ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย